นายกรัฐมนตรีประกาศให้พื้นที่ทุกอำเภอในจังหวัดสงขลาเป็นพื้นที่สถานการณ์เอ่อเรียกว่า เอ่อฉุกเฉินร้ายแรงแล้วก็เรียกว่าให้เอ่อประกาศเรื่องของเอ่อพื้นที่อำเภอหาดใหญ่เนี่ยเป็นพื้นที่ร้ายแรงระดับที่สี่นอกจากนี้ก็ยังมอบหมายให้พลเอกอุกฤษบุญตานนท์ผู้บัญชาการทหารสูงสุดเป็นผู้บัญชาการเหตุการณ์ลงเรียกว่าบัญชาการการแก้ไขปัญหาน้ำท่วมในพื้นที่หาดใหญ่รวมถึงสั่งการให้ร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่ารองนายกและก็รัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรในฐานะผู้อำนวยการบริหารจัดการน้ำในสถานการณ์ ภัยพิบัติธรรมชาติเนี่ย ลงไปติดตามหน้างานแล้วก็วันนี้เนี่ยรวมถึงทั้งอาทิตย์นี้เนี่ยนายกรัฐมนตรีได้ล้มเรียกว่าผังภารกิจทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นในประเทศและต่างประเทศรวมถึงการเดินทางไปเยือนมาเลเซียเพื่อที่จะลงไปติดตามสถานการณ์โดยวันนี้เนี่ยก็จะลงไปหาดใหญ่เป็นวันที่สามเพื่อไปติดตามสถานการณ์แก้ไขปัญหาด้วยตัวเอง ขณะที่ในส่วนของกองทัพเนี่ยก็เรียกว่า alert กำลังอย่างเต็มที่กองทัพบกนี่สั่งระดมกำลัง ทุกหน่วยเนี่ยนอกเหนือจากทหารช่างแล้วก็หน่วยอื่นๆเนี่ยลงไปช่วยกองทัพภาคที่สี่กองทัพเรือเนี่ยตอนนี้ส่งเรือหลวงจักรีนฤเบศรโหลดอาหารกำลังคน กำลังเดินทางไปแล้วก็เตรียมไปตั้งเป็นบก.ลอยน้ำที่ทะเลสาบสงขลาหลังจากนั้นก็จะส่งกำลังไปช่วยทัพเรือภาคสองเอ่อเพื่อที่จะกู้เอ่อชีวิตคนหาดใหญ่ขณะที่กองทัพอากาศเมื่อวานนี้ก็ส่ง สี่ร้อยสามสิบ เรียกว่าหลายเอ่อ เอ่อหลายเรียกว่าเที่ยวบินส่งของไปให้ หาดใหญ่ส่งของไปให้คนในจังหวัดสงขลารวมถึงพื้นที่อื่นๆที่ได้รับผลกระทบมหาอุทกภัยที่เกิดขึ้นในภาคใต้ครั้งนี้เรียกว่า alert กำลังกำเต็มที่